สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านในช่องทาง YouTube นะครับผมคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทาง 4 ลาวเช้านะครับก็จะเป็นลาวประตูชัยลาวสันติภาพประชาชนลาวแล้วก็ลาวextraนะครับงวดประจำวันที่ 23 นะครับกุมภาพันธ์ 2567 ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับขอฝากคำเตือนแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด็กต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับผม สำหรับแนวทางของเราเมื่อวานนี้ก็ถือว่าเดินดี 3 รอบนะครับเนาะลุ้นรอบสุดท้ายลาวextraเนี่ยก็ถือว่าจับแนวทางยากมากๆเลยนะครับพี่ๆจับแนวทางยากมากๆเพราะว่าแนวทางเขาจะประมาณว่าบังคับให้ออก 2 ตัวบนล่างเลยนะครับประมาณนั้นนะครับเนาะ ลาวประตูชัยนะครับผมให้ 0 กับ 6 ไปผลที่ออก 71069 ใครรูดที่ 6 นะครับพี่ๆเข้าไปที่ 69 ส่วนใครเอา 0 ไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่ 0110 นะครับมาสายรูดกับตัวจ่อเนาะรอบแรก ส่วนลาวสันติภาพนะครับให้ 2 กับ 6 ผลที่ออก 73216 นะครับอันเนี้ย ตัวเด่นมาหมดเลยแต่ว่าเจาะไม่โดนเนาะนะครับ32 ก็ไม่มี 16 ก็ไม่มีนะครับใครรูดที่ 2 เข้าไปที่ 32 ใครรูดที่ 6 นะครับเข้าไปที่ 16 นะครับผม ก็มาเป็นเพียง 2 ตัวเด่นนะครับรอบนี้ ส่วนประชาชนลาวนะครับ ประชาชนลาวให้ 8 กับ 2 ผลที่ออก 04486 นะครับของเราใครรูดที่ 8 เข้าไปที่ 86 นะครับตรงๆเนาะ ส่วนลาวextraนะครับให้ 4 กับ 8 ผลที่ออก 25150 นะครับก็รอบนี้หลุดไปเนาะก็อย่างที่บอกนะครับ นี่เลยเนาะ5150 นะครับก็ไม่มานะครับเราให้ 4 กับ 8 ส่วนแนวทางนะครับของวัน ที่ 23 นะครับพี่ๆก่อนไปรับชมก็ขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับ พี่ๆสมาชิกท่านใดที่อาจจะเพิ่งมาใหม่เนาะยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเป็นบ้านเสี่ยงโชคเข้าไปทักทาย สอบถามแอดมินได้นะครับ ลาวประตูชัยนะครับพี่ๆ ลาวประตูชัยเดี๋ยวนะครับ ตี 5:45นะครับผมได้เลข 5 กับเลข 9 นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่ เลข 5 นะครับผม 50 51 56 90 91 95 นะครับ 3 ตัว 951 นะครับ ส่วนลาวสันติภาพนะครับผม ลาวสันติภาพผมให้ไปที่เลข 1 แล้วก็เลข 7 นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลข 7 72 73 76 นะครับ 12 13 17 นะครับ 3 ตัว 173 นะครับ อันนี้ลาวสันติภาพนะครับ นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ท่านใดชื่นชอบก็แคปหน้าจอไว้เลยสำหรับลาวเช้านะครับ ลาวประตูชัยแล้วก็ลาวสันติภาพนะครับผม อีกหน้านะครับผม อีกหน้าจะเป็นประชาชนลาวนะครับ เมื่อกี้ในลาวสันติภาพเนาะนะครับ หน้านี้จะเป็นประชาชนลาวแล้วก็ลาวextra นะครับ สำหรับนะครับประชาชนลาว ผมให้ไปที่เลข 9 เลข 3 นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลข 9 94 96 98 34 36 38 นะครับ 3 ตัว 396 นะครับ นะครับผมประมาณนี้นะครับ ส่วนลาวextra นะครับ ท่านใดชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับ เพราะว่าของเราเดินไม่ดีเลยลาวextra นะครับ วันนี้ผมได้เลข 0 กับเลข 6 สายรูดให้ไปที่เลข 6 นะครับ 61 62 65 01 02 06 นะครับผม ส่วนตัวเน้นตัวเจาะน้องอุ้งลืมให้ 3 ตัว 3 ตัว 0 6 1 นะครับผม นะครับผม ก็ท่านไหนชื่นชอบยังไงก็แคปหน้าจอไว้เลยนะครับสำหรับประชาชนลาวและก็ลาวextraนะครับเนาะ ตอนเช้าก็ขออวยพรนะครับ ให้พี่ๆเนาะ ท่านใดที่เข้ามาติดตามแนวทาง ขอให้โชคดีนะครับ เฮงๆปังๆทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ